สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ บ้านยายหลง ตอนเช้า อากาศดีดี กำลังสิ แจ้งกำลังสิสว่าง กำลังจะสว่าง สวน น้อยๆพอได้ชมเชยเช้าแลง เบิ่งพ่อบ้านแล้ว เผาถ่าน เผาถ่านถัง พอได้ใส่ ในครัวเรือน บรรยากาศดี ฟังเสียงนกยามเช้า นกหลายคัก นกหลายนกหลายจ้า อากาศดี อากาศดีมากเลย ยามเช้า อากาศบริสุทธิ์ หมอกหมอกละเพราะว่าเป็นน้ำหยดลงหลังคาเรือน แต่ว่าในกรุงเทพก็จะเป็นฝุ่นคือว่าล่ะเนาะ ทั้งหมอกทั้งฝุ่นปนกัน ดีอยู่ยังมีหมอกลงมา ล้าง ฝุ่น นกมันเถอะ นกเยอะ บ้านยายหลงนกหลายหลาย เราก็อยู่นี่ตลอดเด้นกพิราบ เสียงฮ้อง เสียงร้องก็มี สวยงาม สวยงามยามเช้า บ้านยายอะ ยายขยันขยันลุกกวาดหน้าบ้านแต่เช้า ว่าล่ะ ตื่นขึ้นมาออกกำลังกายอากาศดีพร้อม ตอนเช้า ตอนเช้าอากาศก็ดีออกกำลังก็ดี ผู้เดินทางไกลก็เดินทางไกลเดินทางปลอดภัยกันเด้อเพื่อนๆเดินทางทำงาน ยายหลงก็เดินอยู่แต่ว่าเดินบ่ไกลปานใด เพราะงานอยู่ใกล้ๆ ผู้อยู่ไกลก็ต้องออกแต่เช้าเนาะ ออกแต่เช้ากว่าจะไปฮอดก็สวยก็สาย นก นกเยอะนกเยอะ เยอะมากๆ เดี๋ยว จักหน่อยสิออกมาเก็บผัก เก็บผัก ไปเฮ็ดกับข้าว ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อเพื่อนๆขอให้มีแต่ความสุขความเจริญกัน คลิปปังๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนจ้า สวัสดีจ้า